โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอต่อมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะ อ่า อันนี้เป็นแบบไม่ตัดต่อจากอะไรเนื้อเรื่องอาจจะแบบ skip skip มานิดนึงนะครับ ผมพูดถึงเรื่องของการเทรดการลงทุนนะ ว่ามันมีจุดเชื่อมกันอย่างไร แล้วก็มีการมองรวมกันแบบไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็การแยกย้ายแล้วก็กลับมาประจวบเหมาะกันอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของบางอย่างที่เป็นเคยเป็น topic ของข้อถกเถียงแล้วกันในในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเรื่อง risk free นะครับ ก็ผมจะไม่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 เกิดมากนะ ก็มาบอกบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่า risk เนี่ยความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยก็คือเงินเราเนี่ยสมมติว่ามีร้อยเนี่ยอาจจะหายไปสิบลบยี่สิบลบสามสิบลบสี่สิบลบห้าสิบหรือลบถึงเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยความเสี่ยงมันก็จะระดับประมาณนี้นะครับ ในการแบบออกออเดอร์หนึ่งครั้ง ออก position หนึ่งครั้ง ความเสี่ยงมันอยู่ที่เท่าประมาณนี้นะครับ ก็ต้องจัดระดับประมาณนี้ แต่ผมเป็นเทรดเดอร์นะครับ ผมเป็นเทรดเดอร์ผมเป็นอมองออเดอร์เป็นเป็น position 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 หนึ่งเนี่ยอย่างยกตัวอย่างว่าอ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันใช้ภาพนี้นะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติว่าเรามีเงินอยู่อ่าหนึ่งหนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทนะครับเอ้ยแสนเคเลยเอ้ยมัวแล้วนะครับหนึ่งแสนบาทเดี๋ยวง่ายๆหนึ่งแสนบาทจากตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ใช่พอดคาสต์เนาะแต่ถ้าดูจะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ก็แล้วแต่หนึ่งแสนบาทนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราจะเสียสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยอมเสียได้ในออเดอร์เนี่ย position เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เราก็เสียได้หนึ่งหมื่นบาทถูกต้องไหมถูกต้องไหมเรายอมเสีย เราตั้ง stop loss ไว้ว่าเฮ้ยถ้าหากว่า position เนี้ยการเทรดอะไม่ว่าจะเป็นการเทรดขึ้น หรือเทรดลงนะครับเราจะเสียแค่หนึ่งหมื่นบาท ถ้าราคามันติดลบมาถึงหนึ่งบาทปุ๊บเราก็tap out ออก เอส แอล ออก stop loss นะครับ เอส แอล ปิ้วขึ้นไป นั่นแหละครับ stop loss ไปที่หนึ่งหมื่นบาท อ่าทีนี้เราถามว่ามาพูดเรื่องเรื่องนี้ทำไม บางคนมองระดับความเสี่ยงเป็นแบบอันนี้เสี่ยงมากเสี่ยงน้อย อันนั้นเสี่ยงเสี่ยงเยอะ จริง ๆ แล้วความเสี่ยงก็คือความเสี่ยง มันแค่แบบ ซับซ้อนหรือเปล่า รวดเร็วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เหมาะสมไหมอะไรประมาณนี้ครับ ความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงไม่มีมากไม่น้อยหรอกแต่เท่าไหร่ ในมุมมองผมนะครับ คือจะพูดให้ฟังง่ายๆเลยความเสี่ยงไม่มีมากไม่มีน้อย มีแต่ว่าเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่ที่คุณรับไหว เท่าไหร่ที่มันเกินไป แค่นี้เอง มีแต่มาก มีแต่น้อยนะครับ เป็นตัวคุณเอง standard มันอยู่ตรงนี้ ความเสี่ยงคุณอยู่ตรงไหน คุณหาเจอไหม อย่างเช่นว่ามีเงินหนึ่ง หนึ่งล้าน เสียได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งแสน ทีนี้พูดพูดถึงความเสี่ยงปุ๊บ อาร์ วัน เท่ากับ อาร์ วัน อาร์ ไอ เอส เค เท่ากับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เท่ากับอะไร อาร์ สอง เท่ากับ reward เนี่ยก็หนึ่งต่อสองไง หนึ่งต่อสอง จุด ที พี ง่ายๆ คิดง่ายๆ พอแล้ว พอแล้ว อาร์ อาร์ เท่ากับหนึ่งต่อสอง ง่ายๆ นะครับ ง่ายๆ จริง แค่นี้แหละนะครับ สำหรับการเทรดแบบง่ายๆ การคิดแบบง่ายๆ การแบบ take advantage แบบสั้นๆ นะครับ ถามว่าการลงทุนที่แบบหนึ่งต่อสองแบบเนี้ยมีมากไหม มีมากครับ มีมากเลย แล้วเป็นกฎที่ดีด้วย ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมมองว่าสำหรับ day trade อย่างเงี้ย หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามเนี่ยกำลังดีนะครับ เพราะมันมีลูกเล่นนะครับ การเทรดในในในฝั่งของเทคนิคอลที่เทรดทองคำกัน time frame เล็กๆ time frame time frame ก็คือช่วงระยะเวลานะ หนึ่งแท่งเทียน อันเนี้ย หนึ่ง หนึ่ง มุด หนึ่ง H หนึ่ง H หนึ่ง H เท่ากับหนึ่งแท่งเทียนอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามันสองชั่วโมง มันก็จะเป็นสอง สองแท่งอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นสิบห้า สิบห้า M สิบห้า M แท่งละมันก็จะเป็นสิบห้านาที นี่เข้าใจใช่ไหม สิบห้านาทีประกอบกันเท่าไหร่ หกแท่ง มันเปิดอย่างนี้เปล่า หกแท่งนะครับ เป็นอย่างนี้ได้ไหม ก็ได้นะ มันจะเป็นแบบมีหางมีอะไรด้วยอ่ะ ก็ว่ากันไป หกแท่ง ก็จะประกอบเป็น หนึ่งแท่งเทียน หนึ่งแท่งเทียนใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อ่า หนึ่งแท่งเทียนใหญ่ แล้วที่เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ อะไรประมาณนี้ สิบห้ามิลจะประกอบเป็นอย่างนี้ หนึ่ง H นะครับ ผมคิดถูกปะวะ เออ ใช่ใช่ หนึ่ง H ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ ความเสี่ยงมันก็มีตลอดเวลา มีตลอดเวลาเลย ทุกวินาที ทุก ทุก time frame นะครับ มีความเสี่ยงหมดนะครับ การเทรดการลงทุนไม่ว่าจะเป็นระยะยาวระยะสั้นก็เสี่ยงหมด ไม่มี ไม่มีหรอกที่ว่าไม่เสี่ยง หรือ risk free อะไรเงี้ย จริงๆมันมี มีความเสี่ยงครับ มีความเสี่ยง ถ้าหากศึกษาประวัติศาสตร์มาอย่าง ดีก็จะเข้าใจว่าว่ามันว่ามันมีความเสี่ยง แต่ แล้วแต่ standard คนเนาะว่าจะเอาแบบไหนที่เรียกว่า risk free นะครับ อย่างผมอะ ถ้าผมเห็นว่า มันเป็นจุด safety of margin อย่างเช่นที่บอกไป Bitcoin เมื่อรอบที่แล้ว ผมไม่ได้เทรด หนึ่งพัน เหรียญนะ อันนี้ผมบอกให้ให้ให้ทราบไว้ก่อน ไม่ได้เทรดแค่หนึ่งพันเหรียญ ผมเทรดประมาณหนึ่ง Bitcoin นะครับ จำนวนเงินเท่ากับหนึ่ง Bitcoin แล้วก็ปล่อยมันขึ้นไป ความความเสี่ยงที่เรารับได้ก็คือเท่านั้นแหละนะครับ ผมก็มองว่าหนึ่ง Bitcoin เท่ากับหนึ่ง Bitcoin นะครับเสือเช็คเช่นกับนักลงทุนหรือนักเทรดท่านอื่นๆ ก็มองเป็นประมาณนั้นไป นะครับเดี๋ยวก่อนเช็คก่อนไมค์เปิดยังเปิดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวพูด พูด เกินไปอีกนะครับ มี วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยสาหัสยังไงวะอะไรนะเขาเรียกนะ มหาจักร <laughs> ตามแบบตำราโหราศาสตร์นะ อยู่ดีๆก็ปุบปับนะครับราหูอมจันทร์อะไรนะ จันทร์คราชชีวิตก็จะไปพลิกผันนะครับ ก็มีบ้างไม่ได้ขาดทุนนะนี่ไม่ได้เทรดขาดทุนนะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าขาดทุนขึ้นมาทันที <laughs> เข้าใจไหมนี่ขนาดไม่ได้เทรดนะ ชีวิตมันก็มีพลิกผันแบบนั้นได้มันอุบัติเหตุทางชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ นั่นแหละคือความเสี่ยงความเสี่ยงที่อย่างอย่าง ความ ผิดที่ไว้ใจเคยฟังเคยฟังเพลงนี้ไหมผิดที่ไว้ใจนะครับบางทีมันก็มีมันก็มี moment ที่ว่าเฮ้ยมันมีผิดที่ไว้ใจ I trust in something เนี่ยอะไรประมาณนี้นะแล้วชีวิตก็พลิกเพราะเรา trust แบบ no stop loss no เขาเรียกอะไร no จุดแบบจุดเฮ้ยจุดเอ๊ะเข้าใจ feel ป่ะบางทีมันพลาดชีวิตตัดสินใจพลาดไม่ใช่ตัดสินใจในการเทรดนะ ตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างกับชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่หรือไม่ซื้อ การไม่ซื้อนี่ก็เป็นความเสี่ยงนะการไม่ซื้อการไม่ take action การไม่ไม่ออกออเดอร์การไม่ตัดสินใจทำอะไรแล้ว ปล่อยเวลามันผ่านไปก็เป็นความเสี่ยงนะอันนี้ผมพูดให้ฟังนะครับผมเพิ่งเจอมาสดๆเลยกับชีวิตจริงนะฮะ ที่ทำให้เงินอยู่ดีๆเงินอยู่ดีๆที่ว่ามีในกระเป๋าอะรู้สึกว่าไม่มีได้อ่าเป็นอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนั้นคือแบบอยู่ดีๆโหแม่ง คือแบบ จากที่มีเงินอะอยู่ดีๆเงินไม่มีไม่มีประโยชน์ <laughs> อะไรประมาณนี้ไม่มีประโยชน์แล้วแบบมีไม่พอด้วยจากที่คิดว่ามีพอ แม่งไม่พอเฉยเลย อ่าไม่พอนี่อยู่ดีๆอ่าสมมติมีมีมีแบบหลักเงินสดนะ สิบกว่าล้านไป อยู่ดีๆแม่งไม่พอซื้อบ้านสิบล้านไปแม่งต้องมีร้อยล้านโอ้โห แล้วจะไปหาที่ไหนทันวะ เข้าใจ feel ไหมเข้าใจ feel ไหมแม่งต้องขายอะไรบ้างเนี่ยชีวิตก็ต้องขายอะไรบ้างวะ เออขายทันไหมไม่ทันนะ เออจะเอาเป็น cash ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบคุณดิวนะที่แบบผมขอเวลาเตรียมตัวสามวันนะหรืออะไรประมาณหนึ่งวันนะที่บอกเขียนเช็คสามพันล้านโหนี่กูไม่ไหวเว้ยไม่มีเว้ย แม่งแย่เว้ย เข้าใจ feel ปะ ตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียว นิดเดียวคือ พูดถึงพูดถึงเรื่องการตัดสินใจนะ ไปถามอสังหาที่หนึ่งมา คือผมมีบ้านอยู่แล้วอันนั้นพูดก่อนมีบ้านมีที่ดินอยู่แล้ว คือมันก็ไม่กึ่งว่าบางทีเป็นของเราเป็นอะไรคือมันเป็นของ พูดไงเป็นของครอบครัวแล้วกัน นะครับมันก็ยังไม่ได้ถูกจัดสรรปันส่วนออกมาอย่างดียังไม่ได้ทำออกมาเป็นแบบ มันติดนั่นติดนี่อะไรคือการติดคนนี่แม่งลำบากนะ ติดคนใกล้ตัวนี่แม่งลำบากนะแต่ทีนี้พอมีเงินอยู่ แต่ว่า ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้แล้วตัดสินใจแบบเหมือนเชื่ออะไรไปบางอย่างแล้ว แล้วแล้วทำให้ไม่ได้ไปเช่าอสังหาที่หนึ่งซึ่ง มูลค่าของของการเช่าเนี่ยมันอยู่ที่สามหมื่นหกพันเฮ้ยสามหมื่นหกพันบาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมูลค่าซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ สิบล้านนิดๆสิบล้านนิดๆเงินสดที่มีตอนเนี้ย มีอยู่สิบกว่าล้าน ไม่งั้นต้องขายนู่นขายนี่ขายที่ลงทุนไปแล้วมันออกมาแล้วมันเท่ากับว่า มันจะไม่ได้ ทุกอย่างมันจะพังเอาว่าง่ายๆ plan ทุกอย่างมันจะพังถ้าหากเราขายออกมา มันจะไม่ได้ผลตอบแทนเรา entry ไว้อะไรทุกอย่างมันจะมันจะมันจะพังลงมา มันจะต้องรื้อล้างไพ่ใหม่ แม่งเซ็งเว้ยคือแบบอยู่ดีๆชีวิตแม่งพลิกแบบนั้นเลยนี่แหละคือความเสี่ยงความเสี่ยงแบบไม่ต้องออกออเดอร์ด้วย ความเสี่ยงแบบ โอเคนะไม่เป็นไรหรอก นี่คือความเสี่ยงความเสี่ยงแบบที่อยู่ดีๆทำให้เงินของคุณแม่งไม่มีค่าขึ้นมาทันที ไอ้แต่แต่พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยมึงพูดเรื่องเงินไม่มีค่าใช่ไหมใช่มันมันใช้ไม่ได้ไง เพราะถ้าเราใช้เนี่ยเราเป็นเทรดเดอร์เราเป็นนักธุรกิจถูกต้องปะถ้าเราใช้พวก cash flow แม่งหาย อำนาจในการซื้ออำนาจในการต่อรองอำนาจในการ แสวงหาผลกำไร แม่งลดลง ทุกวินาทีที่แบบต้องแบบ ใช้ชีวิตเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยผมจะผมเข้าใจเข้าใจดีว่าทำไมผู้บริหารถึงต้องมีเลขาหลายคนผมเข้าใจดีว่าทำไมเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของธุรกิจ กี่ล้านวะพันล้าน ถึงต้องมีเลขาถึงต้องมีคนขับรถเพราะในหัวไม่ต้องคิดแต่เรื่องที่มันต้องทำแล้วมันทำได้มันได้เงินมากกว่า การขับรถไง เข้าใจถูกปะแต่ เอ่อคนบางคนคนที่เขาไม่ได้คิด ว่าเราเราทำอะไรเราอยู่บ้านเฉยบางทีเราอยู่บ้านเนี่ยพูดก่อนบางทีแบบ gen พ่อ gen แม่นะอันนี้อันนี้ออกแนวดราม่าชีวิตดราม่านะ เอ่อ gen พ่อ gen แม่เราบางคนเขาไม่ไม่ get ไง นั่งเขี่ยมือถือทำอะไรวะนั่งดูจอทำอะไรวะ เอออะไรแบบเนี้ยคือแบบแม่งอะไรที่แบบ what the fuck มากคือแบบอยู่ที่บ้านคือถ้าแบบ คือผมมีบ้านหลายหลังไงถ้าอยู่บ้านนี้แล้วมันไม่มีปัญหาเรื่อง environment ผมมันจะมาย้ายไปอยู่อีกบ้านนึงซึ่งเป็นปัญหาแบบ อีกปัญหาหนึ่งที่แม่งแบบโอ้ my god มันแบบโอ้ย สุดท้ายแล้ว แม่งตัดสินใจเช่าบ้านไม่ทันหรือซื้อบ้านไม่ทันต้องไปหา หาใหม่ ซึ่ง การหาอสังหาใหม่ที่อยู่พักอาศัยเนี่ยต้อง มีพื้นที่เหมาะสม มีพื้นที่เหมาะสมคือขนาดตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยเหมาะสม ต้องมีเขาเรียกอะไร ต้องมี จุดที่ตั้งทำเลที่เหมาะสม ใกล้โรง ใกล้โรงพยาบาลที่จะคลอดเพราะในอีกสองเดือนจะคลอดใกล้ โรงเรียนที่ลูกคนโตเรียนและและใกล้โรงเรียนถัดไปที่ลูกคนโตจะเรียน ต้องใกล้โรงพยาบาลประจำคือต้องอยู่ที่เดิมอะ ละแวกเดิมอะแล้วละแวกเดิมแม่งก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆพอไปเจอที่หนึ่งแม่ง สิบล้านโอ้โหแล้วไง cash flow กูหมดเลยทีนี้ ซื้อไม่ซื้อดีซื้อเท่าไหร่ดีดาวเป็นหนี้ไม่ชอบอีกอสังหาที่มันอยู่ในมือแม่งยังขายไม่ออกเลยยังไม่มีเวลาเอาไปขายเลยแม่งเลย ต้องมา หาซื้อใหม่วะมันเป็นอะไรที่แบบ ติดขัดขัดใจไม่ชอบนะครับหลายอย่าง เครียดนะครับมีไม่ยังไม่นับเรื่อง detail ที่แบบเป็น เรื่องของ emotional อีกนะโอ้โหชีวิตแม่งสุดยอดมากนะครับนั่นแหละความเสี่ยง ความเสี่ยงมีทั้งแบบ take action ก็มีความเสี่ยงหรือไม่ take action ก็มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงหมดไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับอันนี้ก็คือ พูดพูดให้ฟังเนาะ อ่ะทีนี้เราจะสงสัยว่าเอ๊ะผมเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาวางมามาขึ้นทำไมผมอ่านแล้วคือผมพูดตรงๆว่า ผมอ่านแล้วทีนี้ว่า ผมเนี่ย ภรรยาผมเนี่ย คือปกติเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อย ยุ่งเรื่องลงทุนเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบสนใจอะไรเงี้ยก็ซื้อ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 แล้วก็ดอยซื้อแล้วก็ดอยซื้อแล้วก็ดอยซื้อแล้วก็แบบ พูดกันตรงๆอ่ะซื้อแล้วก็อยู่อย่างนั้นอ่ะยังไม่เคยเห็นพอร์ตผุดมามีผลกำไรเลย นะครับก็ ทีนี้เขาสนใจสนใจเขาแบบเพราะช่วงช่วงนี้มันแบบ กองทุนมันบูมเนาะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยโปรโมทกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เอ่อซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเพื่อนก็เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนในกลุ่ม ผู้ปกครองแม่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็พูดพูดถึงเรื่องกองทุนมั่งอะไรมั่ง สามีคนนั้นทำงานที่นั่นสามีคนนั้นทำงานที่นี่อะไรเงี้ยรู้จักงั้นอย่างงี้เออจิปาถะอะไรเงี้ยคือบางทีโอเคโอเค คือผมก็ต้องมาศึกษาเรื่องกองทุนมาบ้างคือผมอะ พูดเลย ผมเป็นเทรดเดอร์ผมมองการตัดสินใจของ ของกองทุน ผมผมพูดได้ไหมผมไม่ใช่พี่ม้าผมก็เลยมันจะพูดไงดี อ่า อย่างที่มีข่าวนะว่าว่าว่า เอ่อ ผู้ เขาเรียกอะไรนะ ผู้บริหารกองทุนนะครับมี certificate จบอะไรมาไม่รู้อ่ะ มี certificate ชั้นนำระดับโลก อยู่ในประเทศไทยทำงานในธนาคารชั้นนำของประเทศไทย ซื้อหุ้นที่ดอย ขายที่หลุมซื้อหุ้นที่ดอยขายที่หลุม ทำอะไรไม่รู้ทำอะไรประหลาดประหลาดทำอะไรที่มันแบบผู้ลงทุนขาดทุนอ่ะอืม ก็ ก็ถูกร้องถูกตรวจสอบโดนปรับโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นนิดนิดหน่อยหน่อย ยุงกัดเลยพูดแล้วยุงกัดเลยโอ้โห ก็ ทำเห็นอะไรแบบนั้นแหละทำอะไรแบบ what what นะ what the นะ what the เนี่ย นั่นแหละทำอะไรประมาณนั้นนะ ที่แบบทำลงไปได้ไงวะนะครับ ทำลงไปได้ไงนะครับก็ ขาดทุนกันไปคือผมเนี่ยพูดตรงว่าผม อี อีมากนะครับ แต่ก็มี เพื่อนเทรดเดอร์ ที่เป็น full time trader เหมือนกันเป็นผู้ปกครองเหมือนกันเนี่ย ก็นั่งคุยเขาบอกว่าเอ้ยมันต้องมีกฎต้องออกต้องซื้อนะต้องทำให้มันแบบต้องใช้เงินนะ นั่นน่ะสิ มันเป็นกฎที่กฎที่ดีหรือไม่ดีอ่ะ เออนั่นก็แปลกเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละ อืม มันแต่มันควรจะรักษาผลกำไรไหมก็ไม่รู้สิถ้างั้นให้ให้บอทดีกว่าเปล่าอ่าก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน นะครับอ่ะว่ากันไปก็อันนี้ไปแซะฝั่งกองทุนแต่ถามว่า หนังสือเล่มนี้ดีไหมมันดีนะมากครับคือสอนเรื่องการบริหารเงินเบื้องต้นเลยเอาเงินมาลงทุนยังไงลงทุนแล้วมันเติบโตไปเท่าไหร่เพื่อจะหวังผลระยะ ประมาณนี้ประมาณนี้ด้วยเงินเท่าไหร่ต่อดงต่อเดือนอะไรยังไงดีครับดีครับ หนังสือเล่มนี้ดีครับ อยากให้เอามาอ่านกันสำหรับมือใหม่นะ สำหรับมือใหม่อยากให้อ่านมากๆเลยเพราะว่าการลงทุนโดยกองทุนเนี่ย ถ้าเราเฟี้ยวอ่ะ มันก็เฟี้ยวตาม เอ่อเฟี้ยวตามคนคนเล่นแหละมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ จืดชืดนะครับผมอ่านปุ๊บผมแม่งไปซื้อ อี ที เอฟ สายซิ่งเลย Invert อี ที เอฟ สายซิ่ง Short Option Leverage อะไรไม่รู้เต็มคือแบบที่มันแบบปันผลแบบโอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คือถ้าแบบ คุณอาจจะบอกนี่มันสแกมมาวะไม่ใช่นะเว้ยแม่งมีจริงเว้ยปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เออแม่งมีจริงเว้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็โหดแล้วนะเว้ยนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแต่ก็ต้องแบบ ลุกช้าจ่ายรอบวงดูไซเคิลให้ดีๆ ก็ไม่อยากจะแบบเอ้ย ไอ้นักเรียนมาซื้อตามพี่นะมามาซื้อตามพี่มามาเทรดตามพี่มาเฮ้ยไม่มันมันทำอย่างนั้นไม่ได้ไงคือถ้าเกิดจะกูจะเจ๊งเนี่ยกูขอเจ๊งคนเดียวเว้ยแต่ถ้ากูจะกูก็รวยคนเดียวได้เว้ย แต่ว่าคือแบบไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาแบบรับรับความเสี่ยงด้วยไง คือเรารู้ว่ามันเสี่ยงเรานั่งเฝ้ามันนั่งดูกราฟมัน แต่มันให้ผลตอบแทนดีอ่ะก็ต้องเอาอ่ะต้อง take อ่ะเราเรามันแล้วมันเข้าหน้าเทรด เข้าใจไหม มันเป็นมันเป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เราใส่ลงไปล้านหนึ่ง เราก็กะว่าได้กำไรประมาณ นิดๆหน่อยๆเราก็ take ออกมาแล้วประมาณเนี้ย อ่า นะครับ มันก็เป็นราวๆนั้น ก็อยากให้อ่านกันนะครับวันนี้เป็นเรื่อง basic นะครับเล่มนี้นะ basic จนถึงเอ่อค่อนข้างกลางๆแล้วกัน ไม่ได้พูดถึงเรื่องเทคนิคอะไรมากมายแต่พูดถึงการบริหารค่อนข้างค่อนข้างดีส่วนตัวผมชอบเข้าใจง่ายนะครับเหมาะสำหรับ ผมผมผมว่า หนังสือของพราวเนี่ย เหมาะกับ เหมาะกับไม่รู้สิเหมาะกับคน สมัยนี้เนี่ยผมว่านะ เหมาะกับคนที่แบบเป็นมีแบบความแบบ younger หน่อยๆอ่ะอ่าแล้วแบบน่าจะเข้าใจง่ายอ่ะไปดูนะแต่แต่พูดก่อนบางทีอ่ะบางเล่มอ่ะผมก็ต้อง ขอพูดนิดนึงแล้วกันบางทีมันจะมี bias ของของ ของฝั่งลัทธินะครับผมเคยอ่านเล่มนึง นะครับ ว่า คือพูดพูดประมาณเหมือนด่าฝั่งเทรดเดอร์อ่ะก็คือแบบประมาณว่าเออมันไม่ใช่การลงทุนหรอกมันการพนัน เอ้า เป็นงั้นอีกการพนันอีกก็แล้วแต่ละกันคือแบบจะมาแบบจะมาแบบ แอะแอะแซะแซะทำไมก็ไม่รู้เนาะ มันบางทีเรามองมันเป็นการลงทุนอะ เหมือนเหมือนชาวชาวเผ่าสักเผ่าหนึ่งมันมองเห็นพระจันทร์เป็นเป็นพ่อมันอะ ชาวเผ่าหนึ่งไม่มองเป็นแม่เข้าใจ feel ป่ะมันคนละอย่างกันไง เออ แบบกูมาจากพระจันทร์พระจันทร์เป็นพ่อกูนี่พระจันทร์ไม่ใช่เป็นเป็นเมียพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ไหมมันแล้วแต่ความเชื่อไง มันแล้วแต่ information มันแล้วแต่ data ไงคือแบบไม่ต้องแบบ เออ กูถูกตลอดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ ผมบอกแล้วว่ารถเมล์ เวลามันไปบรรจบมันบรรจบที่เสาวรี <laughs> เข้าใจ feel ว่าวัดกันตรงนั้นแหละ ไม่ว่าคุณจะถูกคุณจะผิดแต่ถ้าคุณรวยอ่ะเพราะการลงทุนการเทรดอ่ะมันก็ไปจบที่เสาวรีถูกต้องไหม อ่า นั่นแหละ ก็แค่นั้นนะครับรับความเสี่ยงได้เข้าไปนะครับ มันมีมันมีหนทางมากมายครับมันมีหนทางมากมายบางคน เอ่อทำธุรกิจอ่ะง่ายๆอย่างผมเห็นมีคน ต่างชาติไม่รู้ชาติไหนนะครับอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ เขามาขายนี่ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่ ตักข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็กระสอบกระถังกระติกข้าวเหนียวตักว่าแบบคนงานก่อสร้างแม่งซื้อ ซื้อแบบ ซื้อยับอ่ะคือแบบราคา local รสชาติอร่อยโอ้โหแบบ โอ้โหขายจนแบบต้องไปเอาลูกเอาเต้ามานั่งเฝ้ากัน ขายอ่ะอืม รวยก็รวยในแบบของเขามีตังค์ในแบบของเขาแต่เขาก็สู้ชีวิตในแบบของเขานะครับคือแบบ มันมันต่างต่างเลเวลต่างขนาดมันก็มีหนทางสู้แตกต่างกันนะ นะครับเราก็ พยายามทำของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง ก็วิดีโอนี้ก็จบไปนะ เดี๋ยวจะจบแล้ว เป็นเรื่องของ risk ที่ว่าพูดถึง risk ว่าเราอะจำกัดได้นะ ความเสี่ยงอะจะมีล้านก็เสียแค่หมื่นได้นะเข้าใจ feel ไหมแต่เราก็อย่าเพิ่งแบบเอ้ย มีเงินหมื่นแล้วอยากจะไป take ทีเดียวแบบแสนหนึ่งอะไรเลยเอาทีสมมติมีเงินหมื่นเอาได้กำไรพันหนึ่งก่อนสองพันก่อนเอ้ยทำถูกต้องไหมทำ step setup ที่ถูกมาทำมาถูกต้องไหมเราจะเป็นสายลงทุนกันนะลงทุนหมื่นหนึ่งได้กำไรพันหนึ่งก็สวยนะเว้ยเอาไปเทรดอ่ะพันเอาหมื่นหนึ่งได้กำไรพันหนึ่งก็ใช้ได้นะเว้ยแรกๆมันเป็นเลเวลแบบที่ต้องเติบโตอ่ะต้นไม้มันต้องค่อยๆเติบโตนะครับอย่าเพิ่งแบบโอ้โหแม่งเก๋าแบบอยากเก๋าแบบพี่ว่ะแม่งมีห้าพันเว้ยอยากฟัดห้าหมื่นเงี้ยอยากเทรดแบบห้าหมื่นมึงก็ใจเย็นๆดูจังหวะเป็นหรือเปล่าเออหนีหนีเวลาจะหนีต้องหนีไหมอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจเป็นไหมไม่ใช่แบบเอ้ยถัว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 นะครับมันก็มันก็ว่ากันไปจริงๆมันมันพูดได้หลายเคสนะครับ มันพูดได้หลายเคสอ่าจริงๆผมก็จบเท่านี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะยาวนะครับเพราะเป็นคนพูดได้พูดได้ทั้งวันอะถ้าเป็นเรื่องเทรดนะครับเอาเป็นเรื่องของ risk ก็ manage ได้เท่านี้เนาะแล้วก็หนังสือที่ผมขึ้นมาเนี่ยไม่ได้รับคอมมิชชั่นนะ จะบอกว่าอ่านแล้วดี เอาไปอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจได้ช่วยได้เยอะเลยในเรื่องการการลงทุนการเทรด อี ที เอฟ ก็ได้นะครับ ช่วยได้เยอะเลย ช่วยได้เยอะเลย ลองดูครับ สวัสดีครับ